รถเครื่องเสียง กุ้งสุทธิราช จอดเสียที่เชิงสะพานถูกรถพ่วงชนท้ายทีมงานดับ 1 รถขนอุปกรณ์เวทีเครื่องเสียง กุ้งสุทธิราช จอดเสียอยู่ที่เชิงสะพานต่างระดับชิมพลีถูกรถพ่วงพุ่งชนท้ายร่างทีมงานกระเด็นตกสะพานดับ 1 ราย เมื่อเวลา 0:30 น.วันที่ 1 มีนาคม 68 ร้อยตำรวจโทอัจชัยนุ้ยมาศรองสว สอบสวนสน.ตลิ่งชัน รับแจ้งอุบัติเหตุ บริเวณเชิงสะพานต่างระดับชิมพลีมุ่งหน้าบางแคทกาญจนาภิเษกแขวงศาลาธรรมสมสมเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร จึงรุดไปตรวจสอบ พร้อมประสานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช และอาสามูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุช่องทางเดินรถซ้ายบริเวณเชิงสะพานต่างระดับชิมพลีพบรถบรรทุกพ่วงอีซูซุสีฟ้า 22 ล้อของบริษัทแอดวานซ์อากริเทรดจำกัดทะเบียนส่วนหัว 70-6036 กำแพงเพชรทะเบียนบรรทุกพ่วง 70-6037 กำแพงเพชรบรรทุกข้าวสารจากกำแพงเพชรจะไปส่งที่พระประแดงมีนายทรงเดช จันดาแก้วอายุ 45 ปีเป็นคนขับห่างไป 10 เมตรพบรถบรรทุก 6 ล้อฮีโน่สีขาวทะเบียน 81-0197 ชัยนาทเป็นรถขนเหล็กเวทีและตู้ลำโพงของพระเอกลิเกชื่อดัง กุ้งสุทธิราชวงศ์เทวัญซึ่งจะเดินทางไปเปิดการแสดงแถวบางขุนเทียนมีนายวิชาญจูอ่องอายุ 50 ปีเป็นคนขับถูกเฉี่ยวชนบริเวณท้ายรถด้านขวาและในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิต1รายตกจากบริเวณเชิงสะพานมีความสูง 5 เมตรทราบชื่อนายพงศักดิ์พันแขกอายุ 53 ปีสวมเสื้อยืดคอกลมสีดำใส่กางเกงขาสั้นสีดำสภาพแขนขาหักผิดรูป จากการสอบสวนทราบว่ารถนายวิชาญจอดเสียอยู่บริเวณเชิงสะพานด้านซ้ายโดยมีนายพงศักดิ์คอยโบกรถอยู่ด้านท้ายรถเนื่องจากบริเวณที่เกิดเหตุมีความมืดไม่มีแสงไฟส่องสว่างทำให้รถของนายทรงเดชที่ขับมาเลนซ้ายมองไม่เห็นรถที่จอดเสียทำให้ชนนายพงศักดิ์กระเด็นตกสะพานก่อนที่จะไปชนท้ายรถของนายวิชาญ ด้านกุ้งสุทธิราชกล่าวว่าตนเดินทางมาเปิดการแสดงแถวบางขุนเทียนในวันเสาร์ที่ 1 มีนาคม ตนเองเดินทางมาถึงก่อนหน้าแล้วพอนายวิชาญโทรมาว่ารถเสียอยู่บริเวณสะพานต่างระดับชิมพลีถูกรถพ่วงชนท้ายและนายพงศักดิ์เสียชีวิตตนจึงรีบเดินทางมาที่เกิดเหตุรู้สึกเสียใจมากที่นายพงศักดิ์เสียชีวิตเพราะเปรียบเสมือนญาติอยู่ด้วยกันมานาน เบื้องต้นตำรวจเชิญนายวิชาญและนายทรงเดชไปสอบปากคำที่สนตลิ่งชันก่อนจะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายส่วนผู้เสียชีวิตให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงนำส่งชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชก่อนมอบให้ญาติรับผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาต่อไป